นายมงคลชัยสมอุดรผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนสำนักงานจิตอาสาสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เชิงรุกณโรงเรียนวัดชมนิมิตรอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการโดยความร่วมมือระหว่างสโมสรโรตารี่ลัดหลวงจิตอาสาพระราชทานเทศบาลตำบลลัดหลวงและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่จัดรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานให้บริการตรวจหาเชื้อโควิด -19 แก่ประชาชนในชุมชนวันละ 1,000 คนเป็นเวลา 2 วันระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 สิงหาคมนี้เบื้องต้นจะทำการตรวจด้วยชุดตรวจ Antigen Test Kit และหากผลตรวจเป็นบวกจะทำการตรวจซ้ำด้วยวิธี RT-PCR ณ จุดตรวจเดียวกันอีกครั้งและนำเข้าสู่ระบบการรักษาต่อไป ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญในการดูแลประชาชนมาโดยตลอดรวมทั้งมอบหมายให้ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีบูรณาการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างรวดเร็วพร้อมทั้งขอบคุณหน่วยงานต่างๆทุกภาคส่วนที่ร่วมกันขับเคลื่อนให้บริการประชาชนตลอดจนสนับสนุนทรัพยากรและสถานที่ทำให้เกิดพลังความสามัคคีและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังมีจิตอาสาพระราชทานที่เป็นส่วนสำคัญในการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆและอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งทุกคนทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้เกิดความร่วมแรงร่วมใจและได้ประโยชน์อย่างสูงสุดต่อภาครัฐและเอกชน เอกวิน กากนิกรายงาน